หก ชนเผ่าซูลู เป็นชนเผ่านักรบที่มีชื่อเสียงในภูมิภาคแอฟริกาใต้ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ภายใต้การนำของกษัตริย์ชากา ชาวซูลูได้กลายเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่มีอำนาจ และเป็นที่เกรงกลัวที่สุดในภูมิภาค การสู้รบของชนเผ่าซูลู กษัตริย์ชากาได้เปลี่ยนแปลงระบบการจัดกองทัพของชนเผ่าซูลูให้มีประสิทธิภาพและเป็นระบบมากขึ้น โดยแบ่งกองทัพออกเป็นหน่วยย่อยที่เรียกว่าอิมปิ และเน้นการฝึกฝนที่เข้มงวด ชาวซูลูมีการใช้กลยุทธ์การล้อมข้าศึกที่เรียกว่าเขาและกีบของวัว ซึ่งประกอบด้วยการโจมตีจากทั้งสองด้าน และล้อมข้าศึกจากด้านหลัง ทำให้ข้าศึกหนีไปไม่ได้ นักรบซูลูใช้หอกสั้นที่เรียกว่าอีกวะ ซึ่งเหมาะสำหรับการโจมตีระยะประชิด นอกจากนี้ยังมีโล่ที่ทำจากหนังสัตว์เพื่อป้องกันตัว แผ่นดินที่ซูลูยึดมาและการปกครอง ในช่วงที่กษัตริย์ชากาปกครอง ชาวซูลูได้ขยายอาณาจักรของตน โดยการยึดครองดินแดนของชนเผ่าอื่นๆในภูมิภาค การขยายตัวนี้ทำให้ซูลูกลายเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่มีอำนาจมากที่สุดในแอฟริกาใต้ แผ่นดินที่ซูลูยึดครองประกอบด้วย ควาซูลูนาทาน เป็นดินแดนหลักของชาวซูลู และเป็นที่ตั้งของอาณาจักรซูลู กษัตริย์ชากาได้ขยายดินแดนนี้อย่างกว้างขวาง เจ็ด นักรบ Musketeer หรือทหารปืนคาบศิลา เป็นหน่วยทหารที่มีบทบาทสำคัญในยุโรปช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด โดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศส พวกเขาได้รับการฝึกฝนในการใช้ปืนคาบศิลา และมักเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ดาบและหอกมาเป็นอาวุธปืน นักรบ Musketeer ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในการใช้อาวุธปืนคาบศิลา การบรรจุกระสุน การยิงและการดูแลรักษาปืน อาวุธปืนนี้ทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในการต่อสู้ระยะไกล นักรบ Musketeer ใช้กลยุทธ์การยิงเป็นแถว ซึ่งเรียกว่า วอลเล่ไฟ หรือการยิงพร้อมกันเป็นแถวเพื่อสร้างแรงกดดัน และความเสียหายสูงสุดต่อศัตรู พวกเขามักถูกจัดให้อยู่ในแนวหน้าของกองทัพ เพื่อโจมตีข้าศึกในระยะไกล นักรบ Musketeer ไม่เพียงแค่ใช้ปืนคาบศิลาเท่านั้น พวกเขายังมีดาบและดาบปลายปืนสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นในการต่อสู้ในหลายสถานการณ์ แปด Samurai เป็นชนชั้นนักรบในญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญในการปกครองและการสู้รบในยุคสมัยฟิวดัล ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า Samurai มีความเชี่ยวชาญในการใช้ดาบ และมีจรรยาบรรณนักรบที่เรียกว่าบูชิโด ซึ่งเน้นความซื่อสัตย์ กล้าหาญ และความจงรักภักดี Samurai ได้รับการฝึกฝนตั้งแต่อายุน้อย พวกเขามีทักษะในการใช้ดาบคาตานะ หอกยาริ และธนู Samurai ยังได้รับการฝึกในการขี่ม้าและการต่อสู้ระยะประชิด Samurai ใช้กลยุทธ์การสู้รบที่เน้นความรวดเร็วและแม่นยำ พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและการจัดการกองทัพในการสู้รบขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการข่มขวัญข้าศึก Samurai ปฏิบัติตามจรรยาบรรณบูชิโดที่เน้นความซื่อสัตย์กล้าหาญความมีเกียรติและความจงรักภักดีต่อผู้ปกครอง ความเชื่อเหล่านี้ทำให้ Samurai มีความภาคภูมิใจในหน้าที่ของตนและพร้อมที่จะเสียสละเพื่อเกียรติและชื่อเสียง เก้า Vikings เป็นชนเผ่าชาวนอร์สที่มีต้นกำเนิดจากแถบสแกนดิเนเวีย ประเทศนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์กในปัจจุบัน พวกเขาเป็นนักรบ นักเดินเรือ และพ่อค้าที่มีชื่อเสียงในยุโรประหว่างศตวรรษที่ แปด ถึง สิบเอ็ด Vikings มีบทบาทสำคัญในการโจมตี การปล้นสะดม และการยึดครองดินแดนในยุโรป นักรบ Viking ได้รับการฝึกฝนในการใช้อาวุธหลากหลายชนิด เช่น ขวาน ดาบ หอก และธนู พวกเขายังมีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิด และการใช้โล่เพื่อป้องกันตัว Vikings ใช้กลยุทธ์การโจมตีที่รวดเร็วและเด็ดขาด พวกเขามักโจมตีในช่วงเวลาที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว เช่น ในยามค่ำคืน หรือในช่วงที่ไม่มีการป้องกันที่เข้มงวด กลยุทธ์นี้ทำให้พวกเขาสามารถยึดครองดินแดนและทรัพยากรได้อย่างรวดเร็ว เรือราคา Vikings มีทักษะในการสร้างเรือที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูง เรือราคาเป็นเรือยาวที่สามารถเดินทางได้ทั้งในแม่น้ำและทะเล เปิดโอกาสให้ Viking สามารถโจมตีดินแดนไกลๆ ได้อย่างดี Viking มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงภูมิภาคต่างๆ ในยุโรปและมีอิทธิพลทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม พวกเขาไม่เพียงแค่เป็นนักรบและนักเดินเรือ แต่ยังเป็นผู้ก่อตั้งและผู้ปกครองที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมใหม่ในดินแดนที่ยึดครองได้ สิบ ชาวสปาร์ตันเป็นชนเผ่านักรบในกรีกโบราณที่มีชื่อเสียงในด้านความเข้มแข็งทางการทหารและการฝึกฝนที่เข้มงวด เมืองสปาร์ตาตั้งอยู่ในภูมิภาคลาโคเนียของเพโลพอนนีส และมีบทบาทสำคัญในการสู้รบและการปกครองในช่วงสมัยกรีกโบราณ การสู้รบของชาวสปาร์ตัน ชาวสปาร์ตันได้รับการฝึกฝนทางการทหารตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเริ่มต้นที่ระบบการฝึกอบรมที่เรียกว่าอาโกเก้เด็กชายจะถูกนำไปฝึกฝนในค่ายทหาร เรียนรู้การใช้อาวุธ การต่อสู้ และการมีระเบียบวินัยที่เข้มงวด ชาวสปาร์ตันใช้กลยุทธ์การจัดตั้งทัพเป็นแนวหน้าเรียกว่าฟาลัง ซึ่งประกอบด้วยนักรบที่ยืนเรียงกันเป็นแถว ใช้โล่และหอกในการป้องกันและโจมตี กลยุทธ์นี้ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งและสามารถยึดครองสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาวสปาร์ตันมีจรรยาบรรณที่เน้นความกล้าหาญ ความจงรักภักดีต่อเมือง และการเสียสละเพื่อส่วนรวม พวกเขาถือว่าความตายในการรบเป็นเกียรติสูงสุดชาวสปาร์ตันเป็นตัวอย่างของชนเผ่านักรบที่มีความเข้มแข็งและมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงแผนที่การเมืองในยุคกรีกโบราณ ความสามารถในการสู้รบและการปกครองของพวกเขาทำให้สปาร์ตาเป็นหนึ่งในเมืองรัฐที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคนั้น